จำตอนที่พวกมึงมาช่วยกูได้ว่าที่มีพี่ตอนมาช่วยด้วยอ่ะ ไอตรงไอเนี้ยไอตรงเหินระเบิดอ่ะ ที่พี่มาช่วยผมอ่ะที่มันมาเจอผมอ่ะ
อันนั้นอะศพเหลือเยอะนะไอไฟแรกเลยศพเราเหลือเยอะ
ใช่ศพเหลือเยอะนะพี่
เหลือจนไม่พออุ้มเลยนะ
กูกลัวไปทิ้งอ่ะกูจำไปทุกที่อ่ะแต่ไม่อยู่จริงนี่อาตู้เล่าให้ฟังเลยคือผมอ่ะโดนมันอุ้มไปเนี่ยแหละแล้วเนี่ยพวกพี่ตอนมาช่วยได้ใช่ไหมผมก็เลยเอาศพพี่เกตกับหมอเอ้ยเอาพ่อหมอกับเมียหมอไปทิ้ง คือไปทิ้งแบบว่าแบบ เอาไปทิ้งในพุ่มแบบบนเขาอะ บนเขาบนตัดไม้อะตู้นึกออกปะเอ้ แม่งผ่านไปไม่ถึง5 ทีแม่งโผล่มาอีกไอ้เหี้ย
ไม่ไฟกันอยู่ด้วยมันโผล่มาได้ยังไงไม่รู้
ไอ้เหี้ย
มันอะ
แม่งเอดีแม่งชุบตัวเองได้มันงงจัดเลยอ่ะ จ่ายมาแล้วทุกอย่างที่แบบว่าที่ควรจะต้องจ่ายอ่ะจ่ายไปหมดเลย
กูว่ามันจำแน่ว่าวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติเราแพ้ไฟใช่ไหมหนึ่ง
มันหมดแล้วไอ้ไก่พวกกระจอกมันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลุย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่หมดสักที ไอ้เหี้ย แม่ชอบทำให้กูเป็นตัวตลกไอ้เหี้ย
พูดใหม่ดิ
มันหมดแล้วไอ้ไก่พวกกระจอกมันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่หมดสักที ไอ้เหี้ย
ไอ้หรือเปิดชาร์ติ้งด้วยเว้ย
แต่แม่งจะหมดจริงไอ้เหี้ยในอุโมงค์แม่งจะหมดหลายรอบจะหมดจนกระสุนกูหมดกูต้องเอามีดไปไล่ลำไอ้เหี้ย
แต่ลีกันโหดจริง
ไม่และอีกอย่างหนึ่งเพื่อนเราอะใครไม่รู้ว่าใส่หน้ากากอะน่าจะเป็นไอ้เฟรมหรือเปล่าวะ เด๋อดอกสะเดาอะไอ้ที่ใส่หน้ากากตัวตลกอะ มันอุ้มเว้ยมันอุ้มมันก็เห็นว่า
เออใช่พี่เฟรมใส่หน้ากากเด็ก
สมมติว่ามันจะเห็นตอนเขาชุบนะอุ้มเพื่อนมาชุบมันไปวิ่งชบศพเขาอย่างนั้นอะแล้วก็วิ่งเอาไปอยู่กับเพื่อน ที่เพื่อนเขาวางศพไว้อะนั่นแหละ เขาไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลยไอ้เหี้ยชุบเซ็ตเขาชุบต่อผวาดิมึง
ก็เลยทำไมมันตัดที่หมึกอ่ะจะกลืนแล้วมันหมดแล้ว
แต่ไม่เท่าไอ้เหี้ยสินนะไอ้เหี้ยสินนี่รั่วจริงฮัลโหล ชื่ออะไรอ่ะม็อก
มองไหนมองไหนอ่ะ
มองไหน
ไอ้เหี้ยผมเสียเงินขึ้นเว้ยไม่ไป60 ล้านแล้วเนี่ยพี่ไอ้เหี้ยมันเอาไปขึ้น2 ชุดแล้วเนี่ย ไม้มีดมันเนี่ย
ม็อกก็แจเป็นไงล่ะมึงเอามือเลย
ห่วยโคตรมึนอ่ะแต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยมันทำให้เรารู้ว่าสล็อตแก๊งเรามันไม่นิ่งจริงไอ้เหี้ยแม่งห่วยจำชื่อไม่หมดทุกวันนี้ผม บางคนกูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
อันนี้เป็นคนใหม่ที่เขามาตอนนั้นอยู่อันดับที่40ตอนนี้กูอยู่ที่18
อะไร
สล็อตอ่ะสล็อต SMD
โอ้มึงจะมาบอกว่ามึงอยู่นานจน
บอหมายถึงสล็อตมันบ่นิ่งกิ่งไว้จากผมอยู่40อ่ะผมมาอยู่18อ่ะไอ้
มันนิ่งมาหมดแล้วมันก็มีแค่5-6 คนที่เปลี่ยนมาแค่นั้นแหละถูกไหมอ้าวถูกไหมมึง5-6 คนที่เปลี่ยนมา
ไม่แต่ผมขอได้ไหมไม่ออกกันเลยได้ปะสล็อตให้มันนิ่งๆสักทีเถอะอยู่นาน
ๆต้องถามน้องๆอ่ะ มันอยู่ไหมล่ะมันได้ปืนมันก็ไล่ล้ำละพี่มีปัญหาโน่นมีปัญหาเนี่ย โอ้แดกโคเอ้ยแดกแบบซี่แล้วเลย
ไม่แต่พี่ต้องห้ามห้ามห้ามให้อยู่จริงนะ
พูดถึง ไม่ มันก็กลัวแพ้เราเหมือนกันนะวันนี้จริงๆอ่ะกูรู้สึกว่าแม่งออกไปนานมากก่อนที่เราจะได้ตัวหลุดจริงนะกูพูด
ไม่อะตู้มันทำแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว อันนี้พูดจริงกันเนี่ยอันนี้
แพ้ไฟสองไฟมันออกเลย
ตั้งแต่แบบ พอแพ้ไฟตรงนั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ให้คนอยู่นิดหน่อยแล้วก็ออกอ่ะ
คือที่นี่มันเล่นแบบประมาณว่าแบบ
แต่เราออกเมื่อวานตอนประมาณกี่โมงวะ 2:30กับ 3:00ปะ
โอ้เราอยู่กันนานแล้วเราอยู่กันเยอะด้วย มันไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราแบบรวมเรารวมไม่ได้เราออกนะ เราอยู่กันหมดแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเออมันแบบเราช่วยกันเต็มที่แล้วอะ เราโฉบไปเล่นกับมันตลอด แต่แบบเฮี้ยสุดเลยอะแต่แบบเฮี้ยสุดเลยตอนที่เล่นกับกากินังอะ กูไฟกับแม่งทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มแม่งออก ไอสัตว์กูเปื่อยเลย แต่พาวโรงพยาบาลทะเลทรายต้องมี ไม่งั้น gameplay เราก็เหมือนที่อาตู้กับพี่ใบบอกอะมันคือ deathmatch เว้ยมันคือการรอดที่ไม่รอดอะ
เอาเหรียญเอาเหรียญลงพูแรงไปหอยปะ
ไหนๆถ้าแม่งจะแจ้งไปอ่ะกูอยากรู้ไอ้โรงพยาบาลอ่ะอยากให้นายกเช็คว่ามันมีโทรศัพท์กันทุกคนไหมกูว่ามันไม่สามารถทำได้ที่แบบ
ไม่มีไม่มี
ไม่สามารถทำได้ที่แบบ ว่าเพื่อนสามารถมารับตรงเวลาตอนที่มึงจะออกโรงพยาบาลได้เป๊ะๆอ่ะ get ไหม
ถูกมันต้องเสี่ยงเจอเฮาก่อนอ่ะ
แม่งโฉบแม่งโฉบมาถูกเวลาตลอดไอ้เหี้ย
เอาง่ายๆซะ
พวกเรายังโดนโฉบหน้าสอนอเลยไม่ใช่เหรอพี่
บอ
ไม่กูโดนโฉบไปเลยเมื่อวานอ่ะโฉบขึ้นรถแล้วก็ห่อ
ไอ้ว่าโดนเขาโฉบนะไม่ได้โดนพวกเรากันเอง
บอเอาง่ายๆซะตอนผมไปเช็คโรงพยาบาลแม่งโรงพยาบาลยังเยอะอ่ะคุกบ่มีเลยแบบ
แม่งออกจาก
มันหลุดไปได้จังไหนอ่ะก็งงอยู่เพื่อนเฮายังเยอะ
ตายเท่ากับลุ้นอะ
นี่เป็นสิ่งเดียวที่กูสงสัยไอ้เรื่องดักปั๊มอะกูอาจจะว่ามันแบบมีวิธีการเล่นของมันแต่ไอ้เรื่องเนี้ยกูสงสัยมากเลยที่ไอ้แบ็คกับไอ้บัสร้องไม่หยุดเลยในวอลอะ
มันหลุดไปอีกแล้วมันหลุดไปอีกแล้วมันโชว์มาอีกแล้วได้ยินอยู่เสียงไม่บอก
แค่นั้นอะ หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วรู้ได้ไงว่ามันจะออกยังไง
ขอคนมาอีกแน่
อยากไปหานวดแบบก๊อบแก๊บไหวอะ
จัด
แม่งน่าจะฟินหน้าดู
ไม่แต่มึงรอดูเลยศึกใหญ่วัดอะ ระหว่างสุลต่านเวียสุลต่านเอซับกับไอเนี่ยซาเวีย กูบอกเลยเขามีแผลกัน กูเคย
ใช่เหรอมีแผลกันแล้วเหรอ
เขามีแผลกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
นี่ให้มาตีกันไปเตอะ NTR ทำยังไง นี่
ดูไว้ก็นั่งดูอ่ะ
เปิดแท่งเปิดแท่งเปิดรับ
จะไม่นั่งดูได้ไงตัวเองยังแพ้ซาเบียอยู่เลย
เออ
มึง
วัดไม้ไหมมึงวัดไม้ไหม
มึงไม่รู้อะไรหรอกเว้ยเขือมึงไม่รู้อะไรหรอก
เออมึงพูดอย่างเงี้ย
มึงไม่รู้เว้ยมึงไม่รู้
มึงไปเบิ่งช็อต TikTok มามึงกับพี่มึงกับพูดได้
โดนแลนเสริมโดยแลนเสริม
หน่อย
อะไรตัวที
ไอแลนพร้อมเสริมทุกคนอะไอ้เหี้ยอีกคนหนึ่งพี่วาเลนอะใครพลาดเอาหมด
กูอยากรู้ว่าไอ้ไฟแรกที่เราชนะศพมันหายไปไหนหมดวะมึงเอาไปทิ้งแล้วมึงจำศพกันไม่ได้เหรอว่ามึงไปทิ้งไว้ตรงไหนอะ
ไม่วันนี้ผมพูดเลยนะว่าแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่ง
หมายถึงไฟตรงไหนพี่ไฟตรงไหน
ไฟหลังธนาคารไงหลังธนาคารไง
อ๋อหลังธนาคารอ๋อ
ไอ้เหี้ยก็ไอ้
หลังธนาคาร
จำตอนที่พวกมึงมาช่วยกูได้ว่าที่มีพี่ตอนมาช่วยด้วยอ่ะไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงเหินระเบิดอ่ะที่พี่มาช่วยผมอ่ะที่มันมาเจอผมอ่ะ
อันนั้นอะศพเหลือเยอะนะไอ้ไฟแรกเลยศพเราเหลือเยอะ
ใช่ศพเหลือเยอะนะพี่
เหลือจนไม่พออุ้มเลยนะ
กูกลัวไปทิ้งอ่ะกูจำไปทุกที่อ่ะแต่ไม่อยู่
อีกไฟนึงไม่ใช่ไฟแรก
ไฟนี่ปะหลังรีปะ
หลังรีอะหลังรี4 ทุ่มที่กูมานะเว้ย
ผมขอพูดได้ว่าผมเอาศพไปทิ้งอ่ะแล้วผมกลับไปเอาใช่ปะไม่เจอ
ไม่เจอ
ทั้งที่ผมขับเอาตอนนี้ผมเอาศพไปทิ้งข้างนอกนะพี่ผมก็งงเหมือนกันว่าเจอได้ไง
ไอ้เหี้ยเอาไปทิ้งไหนแม่งรู้หมด
นาทีอ่ะกูนอน20 นาทีอ่ะไม่มีใครเจอกูเลยกูงอม
เอางี้ให้กูพูดตรงๆไหมหนึ่งส่งรูป
ยา
ในช่อง
ยา
อะไร
ยาชา
เป็นน้ำตีนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งแม่งแบบโอ้โหคุยจมูกดีจัดเลยไอ้เหี้ยนึกว่าหมาไอ้สัตว์
เอางี้คนอื่นน่ะกูไม่รู้หรอกแต่เร่งเป็นพิเศษคือกูจำได้ขึ้นใจวันนั้นเมื่อเราก่อนที่อาตู้จะมาเราเล่นกับไดมอนด์เฮดละรอบก่อนรอบล่าสุดเนี่ย
ที่มันมาเสือพ่อหนาเล่นนะเนาะ
ไม่ใช่ที่มันไปไฟกับเราเมืองบนจำได้ไหมมึกที่มันแถวตัดไม้อะและไอ้เกณฑ์มันหลุดรถอะกับเมียมันอะ
อ๋อกูจำไม่แล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยจริงเหี้ยจริงอันนั้นเหี้ยจริงนี่อาตู้เล่าให้ฟังเลยคือผมอะโดนมันอุ้มไปเนี่ยแหละแล้วเนี่ยพวกพี่ตอนมาช่วยได้ใช่ไหมผมก็เลยเอาศพพี่เกตกับหมอเอ้ยเอาพ่อหมอกับเมียหมอไปทิ้งคือไปทิ้งแบบว่าแบบเอาไปทิ้งในพุ่มแบบบนเขาอะบนเขาบนตัดไม้อะตู้นึกออกปะไอ้แม่งผ่านไปไม่ถึง5 ทีแม่งโผล่มาอีกไอ้เหี้ย
ไม่ไฟกันอยู่ด้วยมันโผล่มาได้ยังไงไม่รู้
ไอ้เหี้ย
มันอะ
แม่งเอดีแม่งชุบตัวเองได้มันกูงงจัดเลยอ่ะ
มันไม่มีทางหาเห็นแน่นอนนอกจากหมอจะมาเอาศพไปอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเชื่อจัดเลยแต่นะกูคุยแต่โอ้โหอันนี้
เราก็พูดกันอย่างนี้เนาะแต่มันก็พูดเหมือนกันนะตอนเอากูขอตอนตายแล้วกันมันก็พูดเหมือนกันโอ้โหศพไอ้แม่งหายอีกแล้วแม่งรู้มือกันชิบหายเลยพวกไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่แต่กูพูดเลยนะเว้ย
มันพูดใส่เรานะตอนกูตาย
แต่กูไม่ได้โกนะไอ้หลุยยังเจอศพกูอะจริงๆไอ้ช็อตหลังบ้านอะพี่เปามาชุบกูได้ไงไม่รู้อะไอ้ช็อตไอ้หลังบ้านอะไอ้ร้านดีจีอะไอ้หลุย
อ๋อ
มึงมาเจอกูได้ไงวะไอ้ช็อตนั้นอะไอ้หลังตรงดีจีอะแม่งทิ้ง
ไอ้หลุยเขาเรียกมึงได้ยินไหมเนี่ย
แต่หลุยไอ้หลุยให้ไอ้หลุยกับไอ้ไม่ใช่ไอ้โบ้ไม่ใช่นี่หว่าไอ้โบ้พี่เปามาเจอผมอะ
เออใช่ใช่โบบอกแล้วผมก็จะขับเข้าไปแต่ผมเจอแม่งอยู่2 คันหน้าทางเข้าแลนด์โอเวอร์ก็เลยขับออกมาเพราะมันไล่ผมต่อ
เหมือนว่ามัน gameplay ที่นี่มันทำให้พวกมึงชินแล้วป่ะว่าต้องขับหารอบๆอ่ะกูรู้สึกอ่ะ
แรกๆมันก็บ่เคยอุ้มศพออกละหลังๆนี่ละหนักจัดเลย
นะ
อาตู้รู้ไหมใครเป็นคนทำไอการอุ้มศพออกแบบเนี้ย
ใคร
พวกมาโคทำซิกซิกเป็นคนทำ
ใช่ซิกซิกเล่น
ที่แรกแล้วมันเห็นมันแค่แบบจัดศพอะเหมือนทั่วไปอะซ้ายขวาในพุ่มอะไรเงี้ยแต่คือพวกมาโคมันแบบว่ามันเอาไปทิ้งเป็นแบบเป็นกิโลอะ
กูว่าเอาจริงนะเว้ยถ้าเราแบบชนตรงๆแบบไม่ต้องเอาศพออกแล้วก็กักศพไปเฉยกูว่าเราชนะมันว่ะไดมอนด์เฮดอะ กูว่า fight เราแข็งกว่าว่ะแต่พอมันมีศพออกปุ๊บอะเหมือนเราโง่อะเหมือนเราตามเกมมันไม่ทันอะมันไวจัดเลยมันตีตายปุ๊บมันอุ้มรับออกไปเลยอะ เหมือนเราตามเกมมันไม่ทันจริงๆนะเว้ยแบบเหมือนมันแบบ sense เกมมันถึงกว่าเราอะ get ไหม เหมือนใน fight แลนเขียววันนั้นวันแรกที่กูมาโอ้โหแม่งเอาวอกไว้ชิบหายแบบปุ๊บปั๊บเลยอะ
66 เป็นคนเริ่มเพราะเล่นกับ DMH
ไอ้ไฟมึงนอนด้วยนะ
เขาน้อยเลยเล่นแบบนี้
ไฟ ไอ้ย่า
วันนี้กูขอนอนเต็มอิ่มเลยไอ้เหี้ย3 วันวันนี้กูนอน
พี่โจไปดูในกลุ่มดิพี่โจไปดูในกลุ่มดิแล้วพี่ลองเปิดดูอ่ะ
เอาคุยกันตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5
แต่มันก็เพลินนะกูขนาดกูยังเพลินเลย มันไม่ง่วงอ่ะตอนนี้เนี่ยถ้าคุยกันอ่ะมันยังมีอะไรคุยไง
ครับตอด
ตามมาเสียงรามที่หายไป
กูพูดได้เลยอ่ะวันพวกเนี้ยเนี่ยตรงที่อยู่น่ะไอ้เขือน่าจะเป็นส่วนกูอ่ะไอ้วัวถ้ามันได้ลากไหนศพไอ้เหี้ยตอสที่ไหนวะไอ้นั่นไอ้น้องสองหัว
เออเนี่ยผมได้ยินอยู่ใครมาด่าพี่ว่าไฟ4 ทุ่มอะผมก็สวนแม่งไปเหมือนกันไอ้เหี้ยเรียกพี่เหี้ยตอสเหี้ยตอสอะสัตว์
ไม่เห็นว่าไม่ได้
ผมมาวิ่งไปช่วยพี่ก็พี่โดนมันยิงอยู่ใช่ไหมล่ะโดนไอ้เด็กบอสกับใครอยู่เนี่ย
มันกูไม่ค่อยได้ยินใครบัฟไอ้นั่น
พี่ดวนอยู่แล้วก็
เออนั่นแหละผมวิ่งเข้าไปใช่ผมวิ่งไปช่วยผมยิงมันตกรถลงมาเองนี่แหละ แล้วมันก็ด่าพี่อ่ะ
ใครวะไอ้ปาลี่หรือใครหรือเปล่า
กูไม่ค่อยจำใครแต่กูจำไอ้ปารีสอะไอ้ปารีสมันไอ้นั่นอะ
แต่วันนี้
มึงบับดิเมียมึง
แตกไอ้เหี้ย
มันก็บอกเลยถูกแป้งอะเมียมึงอะเป็นแฟนกูเลยอีกควายเขาไม่เอามึงหรอก
กูไอ้นั่นอะมันชอบบัฟว่าแก๊งแตกอะไอ้เหี้ยโอ้โหมันกล้าบัฟได้ไงวะไอ้เหี้ย สภาพแก๊งแม่งอะ
ไอ้ปารีสมันบัฟอะไรไม่บัฟมันบัฟมาแก๊งบิดเงินเดิมไอ้บิดเงินโตบาร์กูนั่งขำพูดออกมาได้ไงปัญญาอ่อน
ใกล้บุกลินไง
ไอ้กูถามหน่อยดิถ้าเกมนี้มันหมดยุคไปแล้วแล้วมึงจะไปเล่นเกมอะไรกัน
ผมจะเล่น
อีเวนต์สเตชันไทยแลนด์
ไม่มีอะไรแทนได้ไหม
ไม่ใช่
แทน FiveM ได้ตอนนี้มันพูดยากพี่มันไม่มีเกมอะไรแบบว่าที่มันสูสีณตอนนี้เลย
เกมบอสที่มันเป็นข้อมูลใหญ่ขนาดเนี้ย
คือตอนเนี้ยเด็กเด็กอ่ะกูมันก็เด้งหน้าเฟซเองเนาะเด็กแบบ12 11 12เงี้ยแม่งก็เล่น FiveM เป็นแล้วนะ
งั้นถ้าไม่มี FiveM ผมก็คงเลิกเล่นอ่ะไม่รู้จะเล่นอะไร
มันเป็นเกมเหมือนแบบว่ามันเป็นเกมเหมือนได้อยู่กับเพื่อนทุกวันอะนึกออกปะเหมือนได้อยู่กับเพื่อนทุกวันอะ
มันจะมีเกมไหนบ้างพี่ต้องเข้ามาเจอกัน40คนอะไรเงี้ย
พี่ลองคิดดูพี่สมมติพี่เล่นเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย5 คนก็เล่นแค่5 คนคนที่6มาก็ต้องนั่งรอ คนไปออกคนหนึ่งแต่นี่คือเล่นกี่คนก็ได้ อยู่กันเหมือนเป็นสังคม
เกมนึงอะ Roblox อะ
วีไฟไหม
เล่น Blox Fruits เล่น Blox Fruits ไปพลังกัน
ก็นี่ไงครับ FiveM ปิดก็ไปเล่นใน
เอางี้
Roblox แบบ
เอางี้กูขอครั้งหนึ่งได้ปะออกไปเนี่ยเล่นเควิวสักรอบหนึ่งตายกันหมดแล้วพอเลยนอนเลย
ผมบ่มีของ
ผมไม่มีตัวเควิวผมไปล็อกกี้แล้วเควิวมีแต่แค่
เล่นไหน
ไม่ไหว
แต่เราควรย้ายไปล็อกกี้นะเอาจริงๆเราไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้น โอ้ยสุดท้ายก็ต้องเล่นปะ
เสียงหายไปไหนตั้น
ไอ้หลุยมึงเอาปืนให้เอาตู้กับไอ้นี่หน่อยดิมึงซื้อมาก็บอกแล้วไม่กี่บาทเอง
ผมไปนอนก่อนนะพี่ฝันดีครับ
เกมเดียว
ดูดิ
ไม่มีตัวกูกว่า
งั้น M1 เผื่อให้ M1
เอาว่าผมงั้นผมไปเล่นแล้วเหมือนกันพี่ผมไปนอนแล้วเหมือนกันพี่
M1
ไม่เอาเล่นได้
ปะเขื่อบ้านเกมเดียวไอ้ไซทีเอปะพอที
ใครเป็นตอมอแลนด์ปะ
พี่บอกไอ้ไซให้มันหน่อยนะพี่ตอนเดี๋ยวมันตื่นเช้าเนี่ย
ไซมึงตื่นไม่นอนนะไอ้เหี้ย
ไอ้ไซมึงไม่เอาแล้วนะตื่นสายอีกอะ
ไปดับ ไม่ได้ตื่นสายของผมไปดับผมบอกไปแล้ว
ไอ้เรื่องวันเวลา
แล้ว
เฮ้ยเอากูไปด้วย
เสียงอยู่ไหนตัดเสียงอยู่ไหน ผมรู้มัน
ใครจะส่งเสียงก็มึงไงเหี้ย